ผมเริ่มจากเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาก่อนเลยว่า สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายพยายามจะบอกว่าไม่มีอะไร แต่ในช่วงวันสองวันเนี่ยจะบอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยมันคงไม่ได้แล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันรุนแรงขึ้นจนถึงขนาดว่ามีทหารกัมพูชาเนี่ยเขาเสียชีวิตตามที่เขาบอกเนี่ยหนึ่งนาย
ค่ะ
ในมุมคุณช่อคิดว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงฮะ
จริงๆ อันนี้พูดในฐานะที่ดิฉันนั่งอยู่ในกรรมาธิการความมั่นคงด้วยนะคะแล้วก็จริงๆประเด็นชายแดนเนี่ยมีปัญหาเกือบทุกด้านเลยในช่วงนี้นะคะ
ครับ
ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งเมียนมาก็มีปัญหาว้าแดงที่ว่านะคะ
อืม
แล้วก็ยังไปถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกใช่ไหมคะ เรื่องแม่น้ำกงแม่น้ำกกอะไรอีกนะคะ
ใช่ฮะ
ฝั่งขวาเนี่ย ทางลาวเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ว่าทางกัมพูชาจริงๆแล้วมีปัญหามาโดยตลอด
ครับ
เพียงแต่ว่ามาเป็นข่าวเป็นคราวเยอะในช่วงนี้ แล้วอันเนี้ยก่อนที่คือดิฉันเนี่ยไม่อยากพูดลงไปเรื่องของการทหารเยอะ เพราะว่าพูดกันตรงๆสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจริงๆทุกฝ่ายควรจะเรียกว่าหยุดความชาตินิยมหรือการเชียร์ฝ่ายเรากันเองมากเกินไป
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องทหารที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในหน้างานเนี่ยเขาปฏิบัติงานไปนะคะแต่ว่าดิฉันพูดในทางการเมืองแบบนี้ละกันว่า
ครับ
ประเด็นไทยกัมพูชาเนี่ยมันน่าเป็นห่วงในแง่ที่เราเป็นประชาชน เราจะต้องทำยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยในแง่ของการปลุกกระแสชาตินิยม
อืม
เรารู้สึกใช่ไหมว่า ถ้าเราดูประเทศรอบบ้านเนี่ย ประเทศที่ดูเหมือนว่าคนไทยจะ มีความ ไม่ชอบเขามากที่สุดเนี่ยแปลกมากเลยก็คือกับเป็นเรื่องของไทยกับกัมพูชา
ใช่ฮะ
นะคะแล้วก็ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีจริงๆดิฉันคุยกับนักวิชาการนะคะสายประวัติศาสตร์สายอะไรต่างๆหลายท่านเนี่ยมีความวิตกกังวลมากตรงกันว่าเราสามารถเรียกได้เลยว่ากระแสคลั่งชาตินะ
อืม
คือมันไม่ใช่ชาตินิยมธรรมดาแล้วอะมันไปไกลระดับกระแสคลั่งชาติเนี่ยนะคะแล้วก็ปลุกปั่นความเกลียดชังทีเนี้ยพอมันมีประเด็นที่ปะทะกันในชายแดนเนี่ยจริงๆฉันคิดว่าชื่นชมทหารและผู้นำของสองฝ่ายนะจริงๆแล้ว
ครับ อืม ครับ
ทางอดีตนายกฮุนเซนเองเนี่ยก็ใช้คำพูดไม่เบาเหมือนกันที่บอกว่า ถ้ามีการคือเพราะว่าเขาโดนถามว่าเห็นว่าทางไทยจะใช้เครื่องบินรบขึ้นเขาบอกเขามีอุปกรณ์ยิงเครื่องบินตกนะ
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยถามว่าแรงไหมแรงแต่ว่าดิฉันคิดว่าในภาพรวมโดยเฉพาะทหารสองฝ่ายเนี่ยยังพยายามจะไม่ให้สถานการณ์เกินเลย
ครับ อืม
คือถ้าทหารและผู้นำสองฝ่ายไม่ให้สถานการณ์เกินเลยเนี่ย ความคลั่งชาติในฝั่งประชาชนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้สามารถปะทุขึ้นมาได้มากนักแต่ทีนี้ความน่ากังวลคืออะไร
อืม
ดิฉันไม่เชื่อว่ากระแสคลั่งชาติกระแสปลุกปั่นให้เกลียดกันเนี่ยเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ น่าจะมีความพยายามในการปลุกปั่นพอสมควรจากใครก็ไม่ทราบได้นะคะฝั่งไหนก็ไม่ทราบได้เพื่อรองรับเอาไว้ในวันไหนที่ผู้นำอยากจะเล่น
ครับ
บทชาตินิยมขึ้นมา
อืม
ประชาชนก็ พร้อมอยู่แล้ว
ครับ
ที่จะปลุกปั่นสร้างกระแสกันขึ้นไปดิฉันบอกเลยว่าเวลาเกิดสงครามเนี่ยคนตายคนเจ็บคือทหาร
อืม ครับ
ไม่ว่าจะฝ่ายไหน คนเดือดร้อนคือประชาชนที่อยู่ตามชายแดนคนที่บอกว่าฆ่ามันเกลียดมันอะไรแบบนี้คือคุณไม่ได้อยู่แถวนั้นอะใช่ไหมประชาชนที่อยู่ณพื้นที่ชายแดนเนี่ยเขาได้รับผลกระทบมากจริงๆนะคะเวลาเกิดความตึงเครียดแบบนี้ขึ้นต้องอพยพโยกย้ายหนีกระสุนหนีเขตพื้นที่สู้รบกันเพราะว่ามันมีการสู้รบเกิดขึ้นจริงๆนะในบริเวณนั้นนะคะกระทบกับประชาชนในพื้นที่จริงดิฉันคิดว่าสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือ
ครับ ครับ อืม
ในฝั่งประชาชนเองเนี่ย อย่าไปทำให้สถานการณ์มันคุกรุ่นยิ่งขึ้นโดยการมาชาตินิยมอะไรกันในตอนนี้นะคะให้นึกถึงทหารที่จะต้องตายทหารระดับปฏิบัติการทั้งนั้นใช่ไหมคะไม่ใช่คนที่เป็นนายพลอะไรที่กินงบประมาณที่คุณอาจจะเกลียดอ่ะเขาคือทหารที่เป็นลูกหลานชาวบ้านที่ต้องไปตายไปเจ็บโดยที่ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
อืมอืม ครับครับ อืมอืม ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเฝ้าระวังหน่อยเพราะว่าถึงแม้ว่าดิฉันแปลกใจนะความสัมพันธ์ระหว่างคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณเนี่ย
อืมอืมอืม
ใครๆก็ทราบดี
ครับ
ว่าสนิทสนมกันระดับที่ว่าคุณทักษิณกลับมาไทยใหม่ๆเนี่ยคุณฮุนเซนมาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะจำได้ใช่ไหม
และเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้
เป็นคนแร
อืม
กที่ไปเยี่ยมคุณทักษิณถึงบ้านแล้วก็โอ้สนิทสนมคุ้นเคยคุณแพทองธารเองเนี่ย
ใช่ครับ
คุณฮุนมาเน็ตเองเนี่ยเป็นนายกก็มาเยือนไทย
อืม ใช่ครับ
เป็นประเทศแรกคุณแพทองธารเองก็ไปเยือนกัมพูชาถ้าที่ฉันจำไม่ผิดน่าจะเป็นประเทศแรกเหมือนกันไหม
ครับใช่ครับ
ที่หลังจากที่เป็นนายกรัฐมนตรีคือความสัมพันธ์ของสองตระกูล
ดีมาก
ดีมากๆ
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนี้ที่ชายแดน
กลับย่ำแย่ลงในรอบหลายปีเลย
ซึ่งมันกำลังจะสื่อให้เห็นอะไรไหมฮะ
อย่าลืมว่า นายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยเป็นบุคคลที่ เล่นการเมืองโดยใช้กระแสชาตินิยมมาโดยตลอด
ครับ
เราพูดกันตอนนี้ว่าคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณเนี่ยความสัมพันธ์ดีมากแต่ทุกคนจำเหตุการณ์เผาสถานทูตได้ไหมคะ
อ๋อ
เกิดขึ้นในยุคไหน
อ่า
เหตุการณ์เผาสถานทูตก็เกิดในยุคนายกฮุนเซนกับนายกทักษิณนะคะ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้กระแสชาตินิยมเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองเคยเกิดขึ้นมาแล้วฉันใด
อืม
มันก็สามารถเกิดขึ้นได้อีกฉันนั้นถ้าหากว่ามีคนคิดจะใช้ ประโยชน์ในทางการเมืองแสวงหาความนิยม ให้กับตัวเองโดยใช้ไพ่ใบนี้ขึ้นมามันเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตก็คงจะเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าสถานการณ์ณวันนี้อยู่ในจุดที่เราต้องมีสติกันมากๆเราเตือนตัวเองกันมากๆแล้วก็ให้เห็นใจพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องทหารชั้นผู้น้อยที่ต้องไปเสียสละอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม ครับ พอดีคุณช่อพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ส่วนบุคคลขึ้นมาเนี่ยแน่นอนผมว่าก็จะมีคำถามจากพี่น้องประชาชนว่าในเมื่อความสัมพันธ์ส่วนบุคคลดีขนาดนี้เนี่ย เราไม่สามารถเอาความสัมพันธ์ส่วนบุคคลตรงนี้มาช่วยเหลือสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนได้เลยหรือไม่แน่ใจคุณช่อมองยังไง
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
เพราะว่าเวลาตีกันขึ้นมาไม่จำเป็นต้องเป็นเพราะว่าโกรธกันส่วนตัวนี่คะ ดิฉันเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า
อืมอืมอืม
เวลาที่คุณต้องการสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองโดยใช้ชาตินิยมสร้างศัตรูภายนอกขึ้นมาเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมา
อืม
สร้างประเด็นได้
ครับ
โดยที่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยความสัมพันธ์ส่วนตัวคุณอาจจะนั่งดื่มไวน์ดื่มน้ำมะพร้าวกันได้อยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดจะมีช่องที่รู้สึกว่าต้องใช้ คะแนนความนิยมโดยกระแสชาตินิยมขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็จุดขึ้นมาได้โดยง่ายโดยไม่เกี่ยวกับว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวดี
อืมเอ๊ะพอพูดถึงกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีประเด็นหนึ่งที่คนก็รอดูอยู่ว่าเราจะจริงจังขนาดไหนถ้าจำกันได้เนี่ยฝั่งเมียนมาตอนนั้นเราจริงจังมากเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
ถูกไหมฮะจีนมา ปราบปรามทุกวันนี้คอลเซ็นเตอร์ฝั่งนั้นอาจจะดูน้อยลงไป
กลับมาแล้วค่ะตอนนี้
กลับมาแล้วใช่ไหมฮะ
น้อยลงสัก2 เดือนที่แล้วนะคะ
แต่ว่าฝั่งของกัมพูชาซึ่งตอนนั้นก็มีข่าว แต่ก็ดูเงียบๆไปเหมือนกันไหมฮะการปราบปรามฝั่งกัมพูชา
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าการปราบปรามทุกๆฝั่งเนี่ยมันมีปัญหามากอันนี้ก็พูดในฐานะกรรมาธิการความมั่นคงที่ทำเรื่อง
อืม
scammer call center อะไรต่างๆมาโดยตลอดเนี่ย
ครับ
ที่มันดูเหมือนกับว่าเราจริงจังมากเป็นเพราะว่าจีนจริงจัง เอาฝั่งพม่าก่อนนะเป็นเพราะว่าจีนจริงจังแล้วจีนบี้มานี่พูดตรงๆก็เลยทำให้เกิด
อืม
ความกระตือรือร้นแต่สุดท้ายเนี่ยผู้ที่ถูกจับถูกกวาดล้างอะไรเนี่ยถูกส่งกลับไปจีนทั้งหมด
ครับ
แล้วเราเนี่ยไม่ได้จัดการดำเนินคดีในประเทศไทยเลยนะ
อืม
นี่เป็นปัญหานะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการจริงจังในเรื่องนี้จริงๆเนี่ยจะบอกว่าอาชญากรรมมันเกิดขึ้นในพม่าอ้าวแล้วถ้างั้นเรากลับไปดำเนินคดีที่จีนได้ไง คือถ้าคนไทยได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมันดำเนินคดีที่ประเทศไทยได้อยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วคนที่เดือดร้อนก็คือคนไทยทั้งนั้นใช่ไหมคะคนที่ถูกต้มตุ๋นหลอกลวงต่างๆนานาเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้ดิฉันต้องบอกว่าที่ดูเหมือนจะสำเร็จ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ว่าโอ้เงียบไปพักหนึ่งบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่เริ่มกลับมาอีกแล้วเนี่ย
อืมอืม ครับ
จริงๆไม่สำเร็จตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วคุณปราบได้ชั่วคราวแต่ในเมื่อคุณไม่มีการติดตามดำเนินคดีขยายผล
ครับ
เนี่ยตำรวจเขาชอบใช้ใช่ไหมคะว่าขยายผลขยายผลคืออะไรก็คือถ้าคุณจับได้แล้วเนี่ยคนทำมันมีแค่นี้หรือเปล่าหรือมันมี
อืม
last boss ซ่อนอยู่ที่ไหนอย่างไหนอย่างไรมีเครือข่ายตรงไหนบริษัทที่เกี่ยวข้องกันมีอะไรบ้าง
ครับ อืม
ถ้าคุณจับได้แล้วขยายผลแล้วสืบต่อตามอะไรต่างๆได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะปราบปรามให้สิ้นซากใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนั้นที่เราทำเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราโดนจีนบี้ ถึงเวลาเสร็จปุ๊บส่งกลับจีนหมดเอาแล้วตกลงการสืบสวนขยายผลทำอย่างไรผู้เสียหายในประเทศไทยทำอย่างไรแล้ววันนี้มันก็เห็นชัดแล้วว่าเห็นไหมแป๊บเดียวก็เริ่มกลับมาอีกแล้วเพราะคุณไม่ได้แก้ที่ต้นตอคุณเหมือนกับ
ครับ อืม
ฉีดยาฆ่าหญ้าลงไปอ่ะมันก็ตายไปหย่อมหนึ่งใช่ไหมแล้วสุดท้ายยาหมดฤทธิ์เนี่ยไอ้รากเลิกอะไรมันอยู่เนี่ยมันก็ขึ้นมาใหม่เพราะว่าคุณไม่ได้ขุดรากถอนโคนมันนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงบอกเลยว่า
ครับ อืม
อย่าว่าแต่ฝั่งกัมพูชาที่แทบจะไม่ได้มีการจัดการฝั่งเมียนมาที่บอกว่าจัดการจริงๆก็ไม่ได้มีการจัดการ
อืม
นะคะมันทำให้สุดท้ายแล้วเราก็แค่นับถอยหลังว่าปัญหาสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ซึ่งก็เริ่มกลับมาแล้วตอนนี้
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณชายแดน มันจะนำไปสู่การยกระดับความตึงเครียดมากขึ้นไหมครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่าคนก็เริ่มจะกังวลแล้วว่าเอ้ยเผาสถานทูตเอ้ยปราสาทเขาพระวิหารมันก็ยังหลอกหลอนคนทั้งสองชาติอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วณวันนี้มันก็ดูเหมือนยกระดับความตึงเครียดไปเรื่อยๆเนี่ยคือที่พูดนี่ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่มันมีโอกาสจะไปขนาดนั้นไหมฮะ
คือถ้าดูจากทิศทางของทหารของทั้งสองฝ่ายวันนี้ผบ.ทบ.ของสองฝ่ายคุยกันเนี่ยดิฉันคิดว่าน่าจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีในทางทหารนะ
ครับ ครับครับครับ
ขอเพียงแต่ว่าเฝ้าภาวนาว่าผู้นำการเมืองเนี่ยไม่ได้คิดจะใช้กระแสชาตินิยมมาปลุกปั่นอะไรกันขึ้นมาตอนนี้นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามดิฉันคิดว่าสิ่งนี้มันสุดท้ายแล้วมันตกแก่ชาวบ้านตาดำๆที่อยู่ในพื้นที่บริเวณชายแดนนะคะไม่มีใครอยากเห็นการสู้รบการปะทะกันในบริเวณชายแดนที่มีประชาชนอาศัยอยู่
ครับ อืม
จำนวนหนึ่งนะคะดิฉันคิดว่า ตอนนี้ที่น่ากลัวคือฝ่ายการเมืองนี่แหละ
อืมอืมอืม
นะคะทางฝ่ายทหารดูว่าน่าจะพอที่จะ
คุยกันได้
คุยกันได้นะคะ
ครับครับอ่ะนี่คือเรื่องของฝั่งกัมพูชานะฮะ ฝั่งว้าแดงบ้างนะฮะฝั่งของเมียนมาโอ้โหคุณทักษิณนี่ไปพูดเรื่องยาเสพติดจริงๆอาจจะต้องย้อนนิดนึงว่าปปส.เชิญไปปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเกิดคำถาม อยู่บ้างนะฮะฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเหมาะสมแล้วที่มาพูดเรื่องการปราบปรามยาเสพติดเพราะว่าย้อนไปสมัยคุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยโอ้โหยาเสพติดนี่ปราบจริงจัง หมดละยาบ้านี่แทบจะไม่มีอะไรก็ว่ากันไปแต่อีกด้านหนึ่งคนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ วิธีการจัดการของคุณทักษิณในสมัยนั้นนะแล้วแต่คำจะเรียกฆ่าตัดตอนอุ้มหายอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยและปรากฏก็มีการไปพูดถึงฝั่งของว้าแดง ตรงนี้คุณช่อมองสถานการณ์เรื่องนี้ยังไงบ้างฮะเรื่องการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลที่ไปเกี่ยวพันกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย
คือถ้าคุณทักษิณพูดในสมัยที่คุณประยุทธ์เป็นรัฐบาลเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือกว่านี้มาก ปัญหาก็คือเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลมาแล้ว2ปี
ครับ
นโยบายเพื่อไทยมายาเสพติดหมดเห็นไหมที่ฉันจำได้ด้วยป้ายหาเสียงของเขานะคะ
ครับ
เพื่อไทยมายาเสพติดหมดแน่นอนใช่ไหมคะ ดิฉันจะ เอาเป็นว่าจะพยายามไม่ไปวิจารณ์นโยบายยาเสพติดของพรรคเพื่อไทยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยาวไปอีกทางหนึ่งนะคะเอาประเด็นคุณทักษิณนี้ก่อนแล้วก็ประเด็นว่าไปบอกว่าจะไปปราบปรามว้าแดงอะไรแบบนี้ก่อนนะคะปัญหาคือว่าว้าแดงเนี่ย
ครับ ครับครับครับ อืม ใช่ฮะ
ไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดนะคะ
อืม
มีปัญหาเรื่องล้ำรงล้ำแดนอะไรต่างๆมากมายคาราคาซัง ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในรัฐบาลคุณแพทองธารนะคะ ในสมัยรองนายกภูมิธรรมนะคะรัฐมนตรีกลาโหมชื่อภูมิธรรมนะคะแต่ก็ไม่มีการจัดการวันดีคืนร้ายคุณทักษิณอยากจะแสดงศักดากฤษดาพินิหารในทางการเมืองเรียกคุณอนุทินมาตบหัว
อืม
นะจะขอใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็ประกาศกร้าวจะปราบว้าแดงปราบยาเสพติดนะคะชายแดนใต้จะต้องใช้ Iron Fist อะไร Velvet Glove
อืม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  อืมใช่ฮะ
อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยดิฉันคิดว่าเอาภาพใหญ่ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาลงทั้งเรื่องชายแดนใต้แล้วก็เรื่องยาเสพติด
อืม ครับครับ อืม
ภาพใหญ่เนี่ยบรรดานักข่าวบรรณาธิการอาวุโสที่เขาทันสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เขาบอกว่าอันนี้สไตล์ส่วนตัวของคุณทักษิณเลย ที่เวลาที่แกรู้สึกหวั่นไหวคือมันจะมีสองทาง
ครับ
ช่วงมั่นใจมากๆก็จะเป็นอย่างนี้แสดงกฤษฎาภินิหารในทางการเมืองนี่เป็นสไตล์ของคุณทักษิณส่วนตัวที่ทุกคนรู้กันดีช่วงไหนมั่นใจมากเนี่ยก็จะ
อืม อ่า ก็อย่างนี้แหละ
เล่นใหญ่
พูด
ช่วงไหนหวั่นไหวมาก
อืม
ก็จะเล่นใหญ่แบบนี้เหมือนกัน
อ่ะงั้นตอนนี้ ที่พูดทุกเรื่องเมื่อปปสที่ปปส
แล้ว ก็ให้ประชาชนคิดว่าเป็นเกิดจากมั่นใจมาก
อ่า
สุดๆหวั่นไหวมาก
หรือ
หวั่นไหวมากก็เลยต้องแสดงต้องเบ่งกฤษฎาภินิหารออกมาให้เห็นว่าฉันยังคุมเกมนะแกอย่ามานั่งวิเคราะห์กันทุกวันสิว่าพวกฉันกำลังพ่ายกับสีน้ำเงินอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ
<laughs> ก็ไม่เป็นไรให้ประชาชนลองตัดสินดูว่ามันเกิดจากอารมณ์ไหน
ครับ อืม
อารมณ์มั่นใจหรือหวั่นใจ
ครับ
นะคะแต่ปัญหาก็คือ ตอนนี้นะที่ฉันข้ามไปแล้วนะประเภทที่ว่าคุณทักษิณเป็นนายกไม่เป็นนายกเราข้าม
ตัวจริงไหมคือ
เลยแล้วกันเรื่องนี้นะไม่ต้องพูดหรอก
เพราะว่าอะไรฮะ
นะคะ เพราะว่ามันชัดเจนจนไม่รู้จะชัดเจนยังไงแล้วนะคะดิฉันก็เบื่อที่จะพูดเรื่องนี้เราพูดกันมาเป็นปีแล้วนะคะก็เลิกพูดเถอะเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อครับ ครับครับครับ อืม
การที่คุณทักษิณเนี่ยพูดในเรื่องต่างๆใหญ่โตแบบนี้เนี่ยเอาเรื่องว้าแดงก่อนก็ได้นะคะว้าแดงเนี่ย
อืม
พูดว่าจะปราบยาเสพติดอ่ะ1 ปีเกือบ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย1 ปี 7 1 ปี 8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้ทำอะไร เพื่อจะให้เป็นไปตามหนึ่งในนโยบายหลักของตัวเองบ้างในเรื่องเขาใช้กระทั่งคำว่าสงครามยาเสพติดใช่ไหม
ครับ
ตอนหาเสียงอะนะคะซึ่งเราก็ไม่เห็นด้วยนะกับการใช้คำเปรียบเปรยประเภทสงครามยาเสพติดอะไรแบบนี้เพราะว่า
ใช่ครับ อ๋อ
มันทำให้ย้อนกลับไปคิดถึงพวกฆ่าตัดตอนหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะที่ ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากไม่เกี่ยวก็โดนผลพวงไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เห็นได้ชัดว่ามันก็ไม่ได้ปราบยาเสพติดได้อย่างสิ้นซากก็กลับมาอีกใช่ไหมคะแต่ว่าอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นก็อีกเรื่องนึง
ครับ
ปราบว้าแดง จะส่งกองกำลังไปปราบว้าแดง ไปยังไงคะ
อืม
คือถ้าจะนี่ดิฉันบอกให้ดิฉันเคยถามในกรรมาธิการว่าตอนนั้นเรื่องสแกมเมอร์ เคยถามถึงขั้นนี้ว่าถ้าจีนถามทางกองทัพนะ
ฮะ
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทหารในพื้นที่เอ่ยทางเสนาธิการทหารบกเอ่ยอะไรเอ่ยนะว่าจีนเนี่ยเขายังทำได้เลยเขาส่งทหารของเขาเนี่ยเข้าไปที่
อืม
พื้นที่ของเมียนมาเลยใช่ไหมคะไปปราบปราม
ครับ
แล้วเราทำได้ไหม เราเอากองทัพของเราเนี่ยทหารของเราเข้าไป ตอนนั้นเนี่ยคุย
มีคำตอบไหมฮะ
เขาก็ไม่กล้าตอบชัดเจนเขาบอกว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องทางการตัดสินใจของฝ่ายการเมือง
อ่า อืม
แต่ถ้าให้ฝ่ายเสตอบเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าเข้าไปแล้วจะไปเจออะไรอันนั้นเป็นเรื่องยุทธวิธีเนาะในทำนองที่ว่าเขาก็เข้าใจว่าพวกสแกมเมอร์พวกอะไรอย่างเหล่านี้มีกองกำลังติดอาวุธคุ้มกันอยู่เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดไม่ชัดเจนเอากำลังพลเข้าไปเนี่ยมันก็เกิดความเสี่ยงต่อกำลังพลในทหารผู้ปฏิบัติงานโดยไม่จำเป็นอะไรแบบนี้แต่ตอนนั้นน่ะเราก็ยังรู้สึกถึงน้ำหนักของคำถามว่าการนำเอากองทัพของเราไปปฏิบัติการนอกประเทศในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
อืมอืมอืม ครับ อืมอืมอืม ใช่ครับ อืม
ไม่ใช่เรื่องเล็กต้องมีการพิจารณาหลาย
ครับ
องค์ประกอบมากๆนะคะแต่คุณทักษิณซึ่งเป็นอะไรคะเป็นพ่อนายกรัฐมนตรี คือไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะคะนอกจากพ่อนายกรัฐมนตรี
อืม
สามารถกล้าที่จะประกาศผ่านสื่อโดยมีใครอยู่ข้างหลังคะ รัฐมนตรีกลาโหมค่ะ
ใช่ฮะ
ยืนอยู่ข้างหลังนะคะรัฐมนตรีมหาดไทยยืนอยู่ข้างขวารัฐมนตรีกลาโหมยืนอยู่ข้างซ้ายรัฐมนตรียุติธรรมก็ยืนอยู่ด้วยรัฐมนตรีสาธารณสุขโอเคจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่แต่ก็ยืนอยู่ด้วย
ก็อีกข้างหนึ่ง นี่ ครับ
แต่ที่แน่ๆคือขวาคือมหาดไทยซ้ายคือกลาโหมนะคะ แล้วประกาศว่า จะส่งกองกำลังไปปราบจะส่งกองทัพไปปราบว้าแดงเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องนี้มัน นี่คือนอกเหนือจากว่าตกลงคุณทักษิณเป็นใครเหมือนกันนะ
หรืออย่างนี้ได้ไหมถ้าคุณทักษิณบอกผมคือที่ปรึกษาประธานอาเซียน ผมพูดในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียน
คือประธานอาเซียนยังไม่มีอำนาจสั่งได้เลยค่ะประธานอาเซียนจะมาสั่งกองทัพประเทศอื่นได้ไงคะใช่ไหมคะ อย่าว่าแต่ที่ปรึกษา
ครับครับ
ประธานอาเซียนเองยังทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ดิฉันคิดว่า ไปไกล ไปไกล
อืม
คือ แปลกมากอะที่คุณทักษิณเล่นใหญ่อะไรขนาดนี้
อืม
รวมไปถึงเรื่องชายแดนใต้ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย
อ่ะ ครับ
มันนอกบริบทเลยถูกไหมคะคือการพูดถึงว้าแดงนี่มันเข้าใจได้เพราะว่างานนี้มันเป็นงานเรื่องยาเสพติด
มันเกี่ยวกัน
ปปส.
ครับ
แต่ไปถึงชายแดนใต้ซึ่งกรณีชายแดนใต้นะดิฉันบอกเลยในฐานะวันนี้ดิฉันเพิ่งลุกมาจากที่ประชุมกรรมาธิการสันติภาพชายแดนใต้
ครับ
วินาทีแรกที่ดิฉันเห็นนะดิฉันไม่ได้ตกใจเรื่องอะไรเท่าเรื่องชายแดนใต้เพราะว่าเราทำงานอยู่
อืม
แล้วคนทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องสันติภาพชายแดนใต้ทุกคนตกใจหมด
ครับ
ที่คุณทักษิณประกาศว่า ถ้าใช้แต่ไม้นวมอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องใช้ไม้แข็งพูดทำนองนี้นะคะ
คือประโยคของคุณทักษิณเนี่ยคือถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง ถ้าต้องทุบก็ต้องทุบต้องเด็ดขาดถ้าวันนี้เราเหยาะแหยะคุยก็ไม่จริงจังปราบปรามก็ไม่จริงจังใครจะไปกลัวเราวันนี้ต้องชัดเจนทั้งสองข้าง
สรุปก็คือต้องการให้กลัวใช่ไหม แก้ปัญหาสร้างสันติภาพชายแดนใต้ด้วยความกลัว ซึ่งแปลกมาก คุณทักษิณเนี่ยเคยพูดตอนที่ถ้าฉันจำไม่ผิดในแคร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะช่วงที่หลังจากขอโทษอะไรกรณีตากใบเนี่ยก็ยังเคยมีการยอมรับแล้วนะคะว่าการใช้กำลังเข้าปราบปรามเนี่ยไม่ได้ผลเป็นเรื่องที่เราทำผิดพลาดคือพูดเหมือน
ครับ อืม
reflect ตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรีที่เคยมีนโยบายแบบนั้น
ครับ
ก็ได้พูดไปแล้วว่าการใช้กำลังใช้ Iron Fist เนี่ยมันไม่ได้ผลกำปั้นทุบมันไม่ได้ผลแต่เมื่อกลับมาเป็นรัฐบาล
อืมอืม
ฝั่งที่คุณทักษิณสนับสนุนกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง
ฮะ
อยู่ดีๆ out of the blue อยู่ดีๆก็กลับขึ้นมาพูดเรื่องของการใช้กำปั้นทุบนะคะซึ่ง จริงๆเนี่ยแม้แต่คุณทักษิณยังไม่พูดเรื่องนี้สถานการณ์ชายแดนใต้ก็ย่ำแย่มากพออยู่แล้วนะคะ
ครับ
เราเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์สังหารพระเณรนะคะคนแก่เด็กเล็กนะคะผู้พิการไปได้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะทุกท่าน
อืม ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าความรุนแรงในพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ครั้งสุดท้ายที่คุณทักษิณพูดอะไรทำนองนี้ คือช่วงปี 47 นะ
อืม
ประเภทโจรกระจอกปราบมันอะไรแบบนี้นะคะแล้วผลที่เกิดขึ้นคืออะไรสถานการณ์ความรุนแรงนี่มันพุ่งทะยานอย่างเห็นได้ชัดมาก
ครับ
พอคุณทักษิณพูดประโยคแบบนี้อีกครั้งเนี่ยทุกคนตกใจหมดบอกว่าเฮ้ยอันนี้มัน เป็นสัญญาณอะไรแล้วเราจะบอกว่าคุณทักษิณพูดไม่มีน้ำหนักไม่ได้นะ
อืมอืม
ที่บอกว่าเป็นพ่อนายกนั้นตำแหน่งไม่เป็นทางการแต่ทุกคนก็รู้ว่าคุณทักษิณเป็นเรียกว่าอะไรดีเป็น
นายกเงา
key player เป็นนายกไม่เงาละมั้งน่าจะเป็นนายกที่จริงกว่านายกอีกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำพูดแบบนี้เนี่ยมันน่ากังวลมากจริงๆแล้วก็พอมารวมเข้าด้วยกันหลายๆเรื่องนะทั้งเรื่องจะไปปราบว้าแดงเรื่องต้องเอากำปั้นทุบเรื่องชายแดนใต้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
ก็กลับมาที่เรื่องแรกที่เราคุยกันว่าอาการของคุณทักษิณเนี่ย
อ่า
คือ เบ่งตัวอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเกิดจากมั่นใจมากหรือหวั่นใจมากก็ตามแต่ว่าแสดงให้เห็นว่าคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในสภาวะที่
ครับ
สบายใจนักแล้วกันเอางี้ดีกว่าเพราะว่าพยายามที่จะเล่นใหญ่แล้วก็เรียกว่าอะไรดีแสดงตัวว่ามีอำนาจในการทำนโยบายที่เรามองว่ามันค่อนข้าง
อืมอืม
extreme
ครับ
หลายๆอย่างนะคะส่วนจะเห็นด้วยกับนโยบาย
อืม
extreme เหล่านั้นหรือไม่โอเคท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินดิฉันก็แสดงตัวว่าดิฉันไม่เห็นด้วย
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ได้บอกว่าดิฉันเข้าข้างว้าแดงหรืออะไรนะแต่ว่าการที่อยู่ดีๆจะประกาศว่าจะไปบุกว้าแดงเนี่ยคืองี้
ครับ
ยาเสพติดเนี่ย ถ้าคุณเข้มแข็งชายแดนไม่มีการรับสวยไม่มีการคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะผลิตอยู่ที่เมียนมา ก็ผลิตไปสิ
อืม
แล้วมันจะเข้ามาที่เขตไทยได้ไงถ้าคุณไม่รับเงินน่ะถูกไหมคะ
อืมคือถ้าเขาปล่อยเขาผลิตไปแล้วมันอยู่ตรงนั้น เข้ามาไทยไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา
คือเราไม่ได้บอกว่าก็ควรจะปล่อยให้ผลิตกันอยู่ตรงนั้นไปจะไปทางไหนก็ช่างนะแต่นั้นมันเป็นเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศไง
อ่าอ่าอ่า ครับ
คุณจะทำยังไงใช่ไหมเพื่อที่จะให้เกิดการปราบปรามยาเสพติดโรงงานยาเสพติดที่อยู่ฝั่งเมียนมาให้ได้
อืมอืม ครับ
แต่ก่อนที่คุณจะไปทำเรื่องนั้นน่ะไอ้ที่อยู่ในอำนาจคุณน่ะ
อ่า ที่ทำได้อ่ะ
ที่คุมชายแดนอยู่เนี่ย
อืม
คุณทำหรือยังเป็นรัฐบาลมาเกือบ2 ปีทำหรือยังนโยบายเรือธงของคุณเนี่ยทำหรือยัง
อืม
พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่นะเราพูดมาโดยตลอดเลยนะเพราะว่านโยบายยาเสพติดเป็นนโยบายที่ประชาชนให้ความสำคัญมากอยู่แล้วใช่ไหมคะแทบจะเท่ากับเรื่องปากท้องด้วยซ้ำเราพูดมาตลอดการปราบยาเสพติดนะ
ครับ อืมอืม
คือเรื่องเดียวกับการปฏิรูปกองทัพและปฏิรูปตำรวจและต่อต้านคอร์รัปชัน พิสูจน์กันมานานแล้วประเทศไทยเนี่ยกฎหมายยาเสพติดแรงอันดับต้นของโลกประหารชีวิต
ครับ อืม
ในคุกที่ล้นคุกอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร
ก็ยาเสพติดทั้งนั้น
คดียาเสพติดนะคะแต่ถามว่าที่ติดอยู่คืออะไรคะคนเดินยา
อืมเอ๊ะรายใหญ่
แต่คนที่ รายใหญ่จริงๆ last boss จริงๆเคยติดคุกไหมต่อให้ติดก็นั่งค้ายากันอยู่ในคุกถูกไหมคะไม่รู้มีไปอยู่ชั้น14บ้างเปล่านะคะแต่ว่ามัน มันพิสูจน์แล้วว่ากฎหมายที่แรงไม่ได้ผล ถ้าคุณไม่จัดการเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันการรับสินบนของเจ้าหน้าที่รัฐวันนี้ตำรวจรู้หมดทหารก็รู้ว่าคุมชายแดนเส้นสายยาเสพติดเป็นอย่างไรแล้วทำไมถึงปล่อยให้เกิดขึ้นถูกต้องไหมคะว่าถ้าคุณไม่รับผลประโยชน์เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ยาเสพติดมันจะผ่านแดนเข้ามาได้ไง
คือก่อนที่จะไปปราบถึงที่นั่นเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนถูกไหมฮะในเมื่อมีข้อมูลรู้ทุกอย่าง
ถูกเอาคุณทักษิณพูดเรื่องอะไรศุลกากร
อ่า ครับ
ใช่ไหมคะบอกเข้ามาเป็นตู้ๆเดี๋ยวนี้สบายเข้ามาเป็นตู้ๆเอ้าใครเป็นรัฐบาลอยู่คะตอนนี้ ก็ทราบว่ามันเข้ามาทางไหนแล้วปล่อยมันได้ยังไงอะคะ
อืม
ถึงบอกว่าคุณทักษิณพูดตอนนี้เนี่ย พูดเหมือนตัวเองยังนั่งอยู่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แต่นี่คุณเป็นรัฐบาลมาเกือบ2 ปีแล้วคุณทำอะไรอยู่ล่ะถ้าคุณรู้ขนาดนี้ทำไมคุณถึงไม่จัดการ
อืม ครับอืมอืม